สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ มาพบกับแผงจรพระเครื่องอีกแล้วพี่นะนะครับสำหรับแผงจรวันนี้นะครับพี่ก็เห็นหน้าพระกันอยู่นะครับหลากหลายอีกเหมือนเคยนะครับนะร้อยห้าสิบ สองร้อยและสามร้อยพร้อมจัดส่งทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วนะพี่สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอพี่นะครับเราคัดไปพร้อมๆกันนะครับร่วมสนุกไปพร้อมๆกันมาเริ่มต้นรายการแรกนะครับสำหรับรายการแรกของเรานะครับก็เอาแบบว่าเนื้อเนื้อเน้นๆหน่อยนะครับพี่ลองดูเนื้อพระองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อนะครับพิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับรูปหล่อพิมพ์นิยมเนื้อออกเขาเรียกอะไรเนื้อแร่ๆหน่อยนะครับนะเนื้อแร่ๆเนื้อขาวๆนะครับพี่ดูเนื้อดินะครับไม่ค่อยได้เจอนะนะครับหลวงพ่อเงินเนื้อนี้ความเก่าแบบนี้นะครับเราเล่นกันที่ความเก่าพี่นะครับเอาเก่าแบบนี้นะครับไม่ค่อยได้เจอเจอแน่นอนนะครับสำหรับองค์นี้นะครับรายการแรกนะครับประเดิมมาเลยพี่แป๊ะยิ้มนะครับหน้ายิ้มยิ้มแบบนี้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็เป็นพระองค์นี้นะครับนะเป็นพระปางอุ้มบาทนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่ว นะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆนะครับนะเป็นพระอุ้มบาทนะครับเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่หรือเปล่าเอาสองร้อยพี่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่หรือเปล่าพี่นะครับเอาสองร้อยบาทนะเหมือนหลวงปู่ทิมเลยพี่นะครับปู่ทิมวัดละหาดไร่ใช่ไหมเนี่ยพี่ลองอ่านตรงนี้ดิ นะครับเออเป็นตัวหนังสืออะไรเนี่ยนะครับอ่านไม่ออกยึกยือยึกยือนะครับเอาสองร้อยแล้วกันนะครับนะอุ้มบาทนะครับเหมือนหลวงปู่ทิมเลยพี่หน้าตานะครับเหมือนมากนะฮะเหมือนมากแล้วก็นี่เลยพี่นะวัดเกตอยู่ในกรอบนะครับนะนี่เป็นหกชั้นอกตลอดนะครับวัดเกตองค์นี้นะพี่ดูเนื้อนะครับโอ้โหความแก่งความเก่านะครับบอกเลยว่ามาครบถ้วนนะบอกเลยว่ามาครบถ้วนนะสำหรับวัดเกตองค์นี้นะครับก็เป็นรายการแรกเอาแบบเบาๆอ่านี่คือรายการแรกนะครับวัดเกตวัดเกตเอาสองร้อยบาทครับพี่นะครับรายการแรกนะครับนะหมายเลขหนึ่งอ่าสองร้อยบาทครับพี่วัดเกตเนื้อเก่าเนื้อแก่งเนื้อแห้งดีจังเลยจ้ะพี่จ๋านะครับเอาไปสองร้อยบาท ขออนุญาตใส่ซองนะครับใส่ซองและเขียนราคาไว้ให้นะครับเออใส่ซองและเขียนราคาไว้ให้นะครับสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทแล้วก็ นะครับไปต่อนะครับไปต่อก็จะเป็นเออเขาเรียกว่านะเอาอีองค์นี้ต่อเออองค์นี้ต่อนี่มันมีความเก่าเดี๋ยวพี่นะครับพิมพ์แปลกๆผมว่าน่าจะเป็นพระหลวงปู่อาจจะเป็นหลวงปู่ลำพูหรือเปล่านะครับปีศูนย์สองอะไรเงี้ยนะครับนะอาจจะเป็นในโซนนู้นก็ได้นะเพราะว่าหนึ่งเป็นพระหลวงปู่พี่ดูเนื้อเลย เนี่ยที่ผมมอบคือฮะเอ่อที่ผมมอบให้คือความชัดเจนนะครับดูดิเนื้อพระอย่างชัดเจนนะครับจะเป็นของหลวงปู่ภูหลวงปู่นาคนะครับหรือหลวงพ่อพระครูสุพจน์อะไรอย่างนี้นะพี่นะครับแต่เป็นพระที่เดิมๆนะครับเดิมจริงๆดูเนื้อเนี่ยนะครับดูเนื้อแล้วผมไม่เคยแกะนะครับนะมาเดิมๆจัดให้เดิมๆดูดิเป็นคราบฟองเต้าหู้นะครับคราบน้ำมันตังอิวต่างๆเอาแบ่งให้นะพี่นะนะครับเอาสามร้อยหมายเลขสองนะครับง่ายๆดีพี่นะครับซื้อไปศึกษาได้เลยเนี่ยเอาแบ่งให้นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับพระดีๆแบบนี้นะครับไม่ค่อยได้เจอเจอแน่นอนนะครับราคานี้แล้วด้วยราคาขนมกรุบกริบนะครับหมายเลขสอง สามร้อยบาทนะครับ เนี่ยพี่นะครับพระได้เดิมผมให้เดิมเลยนะครับไม่มีแบบมามั่วนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับนี่เป็นเหรียญได้มาเดิมๆเหมือนกันนะพี่นะนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อผางครับพี่นะครับเหรียญกลมหลวงพ่อผางก็ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะนะครับเหรียญดูง่ายสบายตาพี่นะครับร่องรอยอาจจะใช้มาบ้างเอาไปเอาไปสองร้อยแล้วกันพี่เหรียญหลวงพ่อผางนะครับด้านหลังบอกเลยดูดูร่องรอยในการใช้เนี่ย นี่หูจะขาดด้วยรูแขวนเนี่ยนะครับพี่ดูร่องรอยในการแขวนไหมหูจะขาดอยู่แล้วพี่เอาไปสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อผาง เหรียญหลวงพ่อผางแล้วก็องค์นี้พี่นะครับนะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินใบพุทรานะครับห้วยเขนนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับดูการหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อพี่นะครับเหรียญหล่อห้วยเขนนะครับเหรียญหล่อห้วยเขนอยู่ในกรอบวินเทจเก่าๆล้าวๆลั่นๆเนี่ยดูรอยร้าวรอยลั่นเนี่ยนะครับพี่ลองดูร่องรอยนะพี่นะนะครับรอยร้าวรอยลั่นรอยคราบความเก่านะครับนะต่างๆเอาแบ่งอีกแล้วสามร้อยนะสามร้อยบาทหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับบางกระทิงองค์นี้ธรรมดาที่ไหนพี่ดูเนื้อดิ นะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงเอาไปสามร้อยบาทใช่พี่ นะพ่อโตบางกระทิงนะพี่นะนะเป็นพระกุพระเก่าอยู่แล้วนะครับเป็นพระกุพระเก่าอยู่แล้วพี่สำหรับหลวงพ่อโตบางกระทิงสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนี่ใครไวใครได้นะด้านหลังปาดงามๆนะครับด้านหลังร่องรอยในการปาดงามๆเลยพี่นะครับพ่อโตบางกระทิงพิมพ์สวยคมชัดลึกสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทไปต่อเลยพี่นะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นเบี้ยเบี้ยแห้งๆเบี้ยเก่าๆดูเขาทิ้งไว้เนี่ย นะครับพี่ดูเบี้ยแห้งเบี้ยเก่าเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเบี้ยนะครับเป็นเบี้ยแล้วมีเหรียญด้วยนะเนี่ยพี่ดูความเก่าซะก่อนฝุ่นนี่จับให้เคอะนะครับเออฝุ่นนี่จับให้เคอะเลยพี่รอยปีรอยแย้เป็นธรรมชาตินะครับรอยปีรอยแย้เป็นธรรมชาตินะครับฝุ่นนี่จับให้เคอะเลยหน้าบูชานะครับผมบอกเลยหน้าบูชาดูความแห้งเลยนะพี่ลองสังเกตดูเนื้อนะครับดูคราบรักแล้วกันว่าแห้งว่าเก่าว่าจัดจ้านขนาดไหนนะครับมาพร้อมกับเหรียญนะวันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเนี่ยเขาห้อยเหรียญเจ้าสัวไว้พี่นะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นเป็นชุดเซ็ตเขาเลยนะ เอางี้แล้วกันเอาสี่ร้อยตีว่าเบี้ยสองร้อยเหรียญสองร้อยนะครับขอสี่ร้อยพี่ชุดนี้นะครับชุดนี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับมีเบี้ยมาด้วยอ่ามีเบี้ยมาด้วยแล้วก็อันนี้ครับพี่ อันนี้สำหรับเอ่อสายมหาเสน่ห์นะครับเออสายมหาเสน่ห์ครับพี่นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับใครที่ชื่นชอบสายมหาเสน่ห์ที่พี่นะด้านล่างน่าจะเป็นสีผึ้งนี่ตะกรุดสาลิกานะครับมีตะกรุดสาลิกาด้วยเอาสองร้อยนะครับเอาสองร้อยบาทไม่เจอแน่นอนพี่นะครับนี่ไม่เจอแน่นอนเขาเรียกนางควรไหมนะครับนางควรไหมพี่มีรอยจานรอบด้านนะครับมีรอยจานรอบด้านนะพี่นะนะครับเอาสองร้อยบาทนะครับสายมหาเสน่ห์ไม่ควรพลาดนะครับสายมหาเสน่ห์ไม่ควรพลาดนะครับไปต่อครับพี่อันนี้เป็นพระชัยองค์เล็กนะครับคล้ายๆพระชัยยุทธยาพี่แต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับขนาดกำลังแขวนกำลังใช้นะครับร่องรอยในการหล่อโบราณชัดเจนนะครับร่องรอยในการหล่อโบราณชัดเจนอยู่แล้วพี่ นะครับนี่ดูเนื้อนี่เออดูเนื้อนี่นะครับร่องรอยในการหล่อโบราณชัดเจนนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้ดูดูรอยตะไบเนี่ยเอาแบบว่าเบาๆเอาไปสองร้อยนะครับไปสองร้อยแบ่งปันนะครับเราแบ่งปันกันไปพี่อันนี้ก็จะเป็นพระ นะครับน่าจะเป็นพิมพ์เอ่อพิมพ์อะไรเนี่ยโอ้โหดูเนื้อดินะครับนะเนื้อใสเนื้อเก่าเนื้อแก่งครับพี่แก่ปูนเปลือกหอยเนื้อใสเนื้อเก่าเนื้อแก่งแก่ปูนเปลือกหอยแบบนี้นะครับก็ไม่ธรรมดาแล้วพี่พระแต่ละชิ้นแต่ละองค์แต่ละอันนะพี่นะนะครับดูเนื้อดินะพระธรรมชาติได้เดิมอ่าธรรมชาติได้ความแกร่งความเก่าได้ความเดิมมานะพี่นะเอาสองร้อยนะครับอันนี้เป็นหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามเอาสองร้อยบาทนะครับไม่คว้าได้ไงพี่ราคาสองร้อยพร้อมส่งนะครับราคาสองร้อยพร้อมส่งครับพี่นี่ครับไม่คว้าได้ไงพระสมเด็จเนื้อแบบนี้นะครับสองร้อยบาทนะครับแบ่งนะครับบอกแล้วมาเพื่อแบ่งวันนี้นะครับอ้าวไปพี่นะหมายเลขสาม สองร้อยบาทนะครับ นะแบ่งอันไหนแบ่งได้แบ่งหมดวันนี้นะมาเพื่อแบ่งอ่าอันไหนแบ่งได้แบ่งหมดแล้วก็องค์นี้พี่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นพระกุนะ นะครับอันนี้น่าจะเป็นพระกุเอ่อกุกัลยาไอ้ไม่ใช่กุอะไรนะนะครับพี่ลองดูดิเขาเรียกว่ากุอะไรนะเนี่ยใช่ไหมใช่กุกัลยากุอะไรไหมพี่นะบางอย่างผมก็ไม่เป็นนะบางอย่างผมก็ไม่เป็นพี่ได้มาเดิมนะอาศัยได้เดิมได้เก่าเนี่ยอาศัยได้เดิมได้เก่าพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมมวลสารชัดเจนนะครับได้เดิมได้เก่ามวลสารชัดเจนครับพี่เห็นไหมเม็ดมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับนะเม็ดขาวขุ่นเนี่ย มาอย่างเงี้ยพี่ไม่จัดหรอนะครับในราคาสามร้อยบาทนะพี่นะไม่มีอีกแล้วหมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่ สามร้อยบาทเนี่ยคือความเดิมนะพี่นะนะครับคือความเดิมของเนื้อพระของหน้าพระนะครับเอาหมายเลขสี่ นะครับหมายเลขสี่ สามร้อยบาทนะครับนี่ครับนะครับความเดิมของเนื้อพระจริงๆนะครับไปต่อ เนี่ยไปต่อนี้เป็นสังกระจายเนื้อดินนะครับสังกระจายเนื้อดินองค์นี้พี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อดินหรือเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยเออเนื้อดินหรือเนื้อผงพุทธคุณพี่ดูหน้าดูตาดิโอ้ยเปรี้ยปลาเลยพี่เอ้ยนะครับเปรี้ยปลาเลยนะครับพระสังกระจายเนื้อองค์นี้พี่นะผมขออนุญาตเรียกว่าเนื้อผงพุทธคุณแล้วกันนะครับเป็นออกวัดปราสาทหรือเปล่านะออกวัดปราสาทบุญญาวาสหรือเปล่าองค์นี้เอาสองร้อยสังกระจายนะครับสังกระจายไปสองร้อยสังกระจายสองร้อยแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้อยู่ในซอง อันนี้ปกโพนะปกโพหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยชัดเจนเลยพี่เนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงน้ำมันชัดเจนสุดๆนะครับชัดเจนแบบ ชัดเจนแบบจัดจ้านเลยนะครับเนื้อผงน้ำมันชัดเจนแบบจัดจ้าน นะครับด้านนี้ดูรอยตัดเนี่ยอ่าดูรอยสับรอยตัดเนี่ย ชัดเจนแบบจัดจ้าน นะครับนี่เป็นไงรอยสับรอยตัดเป็นร่อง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 เลยพี่นะครับเป็นร่องร่องร่องเลยดูเนี่ยความคมเนี่ย นะครับความคมความพลิ้วความไหวเนี่ย เป็นไงเนี่ยดูรอยพลิ้วรอยไหวเนี่ยด้วย นะครับองค์นี้เอาสามร้อยนะครับปกโพหลวงพ่อกวยเอาสามร้อยบาทขออนุญาตวางด้านบนแล้วกันเนาะจะได้จัดเรียงพระนะครับเออจะได้จัดเรียงพระไปด้วยเลยนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระร่วงนะครับพระร่วงอันนี้เป็นที่ไหนอะนะครับขออนุญาตดูนะพี่นะนะครับเป็นเนื้อโลหะเออเป็นเนื้อโลหะครับพี่ด้านหลังเขาเขียนไว้ว่าอะไรอะ เออเราจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> นะครับมีมีอักขระเลขยันนี้เป็นยันดวงไหมหรือยันอะไรเนี่ยเนี่ยเป็นรูปเจดีย์แบบเนี้ยเอางี้แล้วกันพี่เอาสามร้อยบาทนะครับไม่รู้ที่ไหนพี่แต่บอกเลยว่าเก่ามากนะครับเออบอกเลยว่าเก่ามากแล้วก็พิมพ์นิยม องค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพระพิมพ์มาสวยฟอร์มสวยมากครับพี่ดูพิมพ์นิยมเนี่ยร่องรอยในการสอดจีวรนะครับขั้นเป็นขั้นเป็นชั้นบันไดเลยดิ เห็นไหมเป็นขั้นเป็นชั้นบันไดเลยพี่นะครับพิมพ์นิยมช่อเดิมสามร้อยนะครับสามร้อยบาทราคานี้นะพี่นะนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับเออราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็องค์นี้พี่เก่าไม่เก่าพี่ดูกรอบไปแล้วกันนี่ร่องรอยในการใช้แบบเป็นธรรมชาตินี่ดูเนื้อ นะพี่ดูเนื้อเห็นไหมนะครับร่องรอยมวลสารหลุดรอดนะครับเนื้อเก่าเนื้อหนึบเนื้อนุ่มนะครับเนื้อเก่าเนื้อหนึบเนื้อนุ่มดูง่ายสบายตาเห็นไหมนี่นะดูง่ายสบายตาแล้วดูเนื้อดินะครับถ้าเจอเนื้อแบบนี้นะนะครับเราพี่ไม่จัดนะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับพี่ดูเนื้อนี่นะครับดูความชัดเจนของพระองค์นี้นะครับว่าจะเป็นเนื้อหามวลสารนะครับคราบความเก่าและเป็นธรรมชาตินี่ดูดิ คุยเนื้อเก่าเนื้อแห้งจริงว่ะพี่นะครับเนื้อแห้งแห้งแฝงไปด้วยความหนึบนุ่มนะครับเออแห้งไปด้วยแฝงไปด้วยความหนึบนุ่มนะครับสำหรับองค์นี้ขอหมายเลขห้านะพี่นะนะครับหมายเลขห้าขอสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขห้าครับพี่พระฟอร์มสวยมากนะครับขอสี่ร้อยบาท เดี๋ยวเขียนให้ดูเลยพี่นะครับเดี๋ยวเขียนให้ดูเลยอันนี้เป็นหมายเลขห้านะพี่นะนะครับหมายเลขห้านี่ขอเขียนให้ดูเลยพี่นะหมายเลขห้าสี่ร้อยบาทนะครับเออหมายเลขห้าสี่ร้อยบาทนะครับไปต่อ นะพระยังไม่หมดครับพี่ไปต่อยาวๆไปเลยนะครับแล้วก็องค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นพระปิตาสายวัดสะพานสูงครับพี่นะครับเอาไปร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับดำเดิมๆเลยพี่รักดำๆรักแห้งๆร้าวรั่นร้าวรั่นแบบนี้ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเออร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเบาๆนะครับเบาๆแบ่งปันกันไปเออเบาๆแบบแบ่งปันกันไปแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์คล้ายๆหลวงปู่ปั้นใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเป็นพิมพ์แบบว่าพิมพ์เก่ามากอะพี่ดูดิ นะครับแล้วพระบางบางเนี่ย นะครับผมก็ได้มาก็ไม่เคยกักนะนะครับได้มาแบบไหนก็จัดให้ตลอดเดี๋ยวดูเนื้อดินะครับใช่หลวงปู่ปั้นไหม เนี่ย เออลองดูนะพี่นะนะครับใช่หรือไม่ใช่นะครับจะเป็นที่ไหนเออใช่หรือไม่ใช่อาจจะเป็นที่อื่นที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งผมไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเจ้าของบอกมาเราก็บอกตามกันไปเออเจ้าของบอกมาเราก็บอกตามกันไปนะครับสำหรับองค์นี้พี่ดูเนื้อด้านหลัง เห็นไหมนะครับพี่ลองมองถึงเนื้อด้านหลังนะครับนะมองถึงความเก่านะครับมองถึงความเก่าครับพี่เก่าแห้งเดิมนะครับมวลสารเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับมวลสารเป็นเม็ดเลยดูเนี่ยนะครับมีรอยแอ่นด้วยองค์นี้เอาสี่ร้อยนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขหกนะครับไม่ใช่พระทั่วไปพี่นะครับพี่ก็น่าจะสังเกตดูออกว่าไม่ใช่พระทั่วไปแน่นอนและราคาสี่ร้อยอ่ะนะครับไม่มีนะครับไม่มีแน่นอนนะครับพระหน้าพระแบบนี้เนื้อพระแบบนี้นะครับหมายเลขหกเอาสี่ร้อยบาทนะครับเป็นราคาแบ่งเออเป็นราคาแบ่งนะครับแบ่งปันกันไป นะครับแล้วก็ไปต่อ องค์นี้นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับรูปของพ่อเงินนะครับเนื้อดำเนี่ยออกวัดท้ายน้ำไหมหรือวัดไหนพี่เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะพี่นะนะหูประบ่าเดิมๆนะหูประบ่าเดิมๆเลยพี่เนี่ยนะครับอันนี้วัดไหนนะครับลองช่วยกันพิจารณาเอาไปสองร้อยนะครับเอาไปสองร้อยก็พี่อยู่ในกรอบอยู่ในเลี่ยมนะครับนะออกวัดท้ายน้ำหรือเปล่าเออออกวัดท้ายน้ำหรือเปล่าเอาไปสองร้อยนะครับเอาไปสองร้อยนี่แบ่งปันนะครับนี่คือราคาแบ่งปันวัดเกตนะครับกี่ชั้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกและเจ็ดชั้น นะวัดเกตเจ็ดชั้นนอกพิมพ์หรือเปล่านะพี่ดูเนื้อดูความเก่าดูเนื้อที่เป็นผลึกนะครับเออดูความเก่าดูเนื้อที่เป็นผลึก นี่ ค่อยๆไล่ได้รับชมนะครับค่อยๆไล่ให้ได้รับชมเนี่ย เห็นไหมนะครับค่อยๆไล่ได้รับชมเนี่ย นี่ครับโอ้โหด้วยความเก่านะครับเออด้วยความเก่านะพี่นะนะครับองค์นี้เป็นขอเป็นหมายเลขเจ็ดเลยแล้วกันนะครับเอาราคาแบ่งแล้ววัดเกตนอกพิมพ์พี่ดูง่ายสบายตาดูดิ เอาไปสามร้อยนะครับเอาไปสามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขเจ็ด เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวพี่นะครับเดี๋ยวเขียนหน้าซองไว้ให้นะครับหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดสามร้อยบาทนะครับหมายเลขเจ็ดนะพี่นะนะครับเอาไปสามร้อยบาทไปต่อครับพี่นี่ครับ องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระซุ้มกอ นะครับเนื้ออมทองเนื้อออกทองพี่นะครับซุ้มกอเนื้ออมทองเนื้อออกทองแบบนี้นะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทจะพี่จ๋านะครับสามร้อยที่พร้อมส่งนะซุ้มกอเก่ามากๆนะพี่นะนะครับซอกแขนลึกๆนะครับซอกแขนลึกๆด้านหลังนี่พี่ดูเห็นไหมความแห้งความเก่าและความเป็นธรรมชาตินะครับอยู่รวมในองค์นี้นะครับอยู่รวมในองค์นี้เลยพี่พร้อมแขวนพร้อมใช้อีกเอาสามร้อยนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับรากยาวไปนะครับสำหรับองค์นี้ก็จะเป็นหนองหลวงนะครับหนองหลวงพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมหนองหลวงฐานเตี้ย นะครับนี่หนองหลวงฐานเตี้ย นะครับในราคาก็ไม่ได้รุนแรงนะนะครับราคาไม่ได้รุนแรงมากมายพี่เอาสามร้อยบาทนะครับขอสามร้อยบาทเจ้าพี่นะครับหนองหลวงฐานเตี้ยนะครับหนองหลวงฐานเตี้ยเอาสามร้อยบาท พระปากน้ำนะครับองค์นี้พี่ดูเนื้อเนี่ยนะเนื้อซุยซุยเนื้อยุยยุยนะครับเนื้อผงช็อกเนี่ยดูเนื้อเนี่ย สภาพก็ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับสภาพผ่านการใช้มาพอสมควรพี่ด้านหลังหลังยันลึกๆนะครับเออหลังยันลึกๆแบบนี้เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทครับพี่นะครับอันนี้เป็นปากน้ำปากน้ำสามร้อยแล้วก็อันนี้เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งคลองมาดันครับพี่เนื้อเก่าเนื้ออย่างแห้งอ่ะเออเนื้อเก่าเนื้ออย่างแห้งเลยพี่ดูเนื้อเลย เนี่ยดูรอยสับรอยตัดด้านข้าง นะครับเนื้อเก่าๆเนื้อแห้งๆแบบนี้นะครับนะเจอมันต้องจัดเออเจอต้องจัดนะพี่เอาสองร้อยนะครับซุ้มกอพระโหน่งสองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับสองร้อยบาทพร้อมส่งอันนี้จะเป็นโลหะหล่อโบราณนะครับนะเออเป็นเขาเรียกเป็นพระอะไรนะนะครับอันนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับไม่ทราบที่นะครับพระหล่อโบราณไม่ทราบที่พี่ดูคาบเดี๋ย นะพี่ดูคาบเนี่ยนี่ดูด้านหลังนี่ดูร่องรอยการหล่อเนี่ย นะครับพระหล่อโบราณไม่ทราบที่เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับหล่อคล้ายๆพิมพ์ทรงซุ้มกอยเนาะนะครับเอาไปสามร้อยบาทแล้วก็เป็นเนื้อดินทรงหยดน้ำนะครับเนื้อดินทรงหยดน้ำครับพี่นะครับใครรู้ที่นะพี่นะนะพระลึกลับแบบเนี้ยใครรู้ที่บอกเลยว่าได้เปรียบนะครับได้เปรียบมากๆเออใครรู้ที่ได้เปรียบมากๆเลยพี่เอาสองร้อยนะครับขอสองร้อยบาทเจ้าพี่นี่ดูรอยร่องรอยเออลายนิ้วมือในการกดพิมพ์เนี่ย สองร้อยนะครับสองร้อยบาทชินราชนะครับสำหรับชินราชก็ไม่ธรรมดาพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นของอินโดจีน ชินราชอินโดจีนครับพี่ เห็นไหมดูเนื้อดูคราบน้ำทองคราบความเก่านะครับดูเนื้อดูคราบน้ำทองคราบความเก่าเนี่ยนะครับชินราชอินโดจีน อินโดจีนเอาสามร้อยนะครับชีราอินโดจีนเนี่ยพี่อยู่ในเลี่ยมนะดูเนี่ยสามร้อยนะครับสามร้อยง่ายๆสั้นๆได้ใจความครับพี่ส่วนองค์นี้ นะครับส่วนองค์นี้ หลวงปู่ยิ้มนะครับหลวงปู่ยิ้มที่ดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อดูคราบความเก่าเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อและดูคราบความเก่าเนี่ยนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับด้านหลังนี่บอกเลยว่าเป็นโพรงปวกนะครับด้านหลังบอกเลยว่าเป็นโพรงปวกนะครับดูเนื้อนะครับนี่เนื้อมาตรฐานเลยพี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณชัดเจนนะครับชัดเจนเลย สามร้อยนะครับสามร้อยปู่ยิ้ม ปู่ยิ้มสามร้อยแล้วก็นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเหรียญใช้ช้ำเหรียญศึกอะพี่นี่ดูเนี่ยนะครับหลวงพ่อทองมาหลวงพ่อทองมาถาวโรพี่เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญช้ำหน่อยอร่อยแน่นอนนะครับเหรียญช้ำหน่อยอร่อยแน่นอนครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อทองมาถาวโร นะครับหลวงพ่อทองมาถาวโรนะนะครับเอาไปร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบบาท แล้วก็นี่เป็นพระเปิมนะครับพระเปิมเปิมไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูความคมความเก่าความแห้งของเนื้อดินนะครับความคมความเก่าความแห้งของเนื้อดิน นะครับเนี่ยดูเลยหน้าตายังติดเลยหูนี่คมกริบนะครับหูนี่คมกริบเลยพี่นะครับด้านหลังเนี่ย เห็นไหมเนื้อแน่นเนื้อเนียนละเอียดเนียนหูเนียนตาเนี่ย แน่นละเอียดเนียนหูเนียนตาครับพี่ เอางี้แล้วกันสามร้อยนะครับสามร้อยใครไวใครได้นะครับเออสามร้อยใครไวใครได้แล้วก็อันเนี้ยนะครับองค์นี้ก็น่าจะเป็นเอ่อวัดเกตนะครับนะวัดเกตน่าจะเป็นนอกพิมพ์ด้วยพี่ดูคาบเดี๋ย อ่าดูคาบความเก่าความเป็นธรรมชาติเอาสองร้อยนะครับนอกพิมพ์องค์นี้นะดูเนี่ย สองร้อยบาทพี่นะครับสองร้อยบาทจัดจ้านเลยนะครับงานนี้สองร้อยบาทจัดจ้านเลยพี่ดูงานนี้เนี่ยโอ้โหเป็นไงนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับเออไม่มีอีกแล้วจ้าพี่จ๋านะครับสองร้อยบาทจัดจ้านเลยพี่นะครับสองร้อยบาทนะครับหมายเลขแปดเออหมายเลขแปดนะครับนะสองร้อยบาทจัดจ้านเลยพี่มาแบ่งปันกันไปนะครับแบ่งปันกันไปพี่นะครับองค์นี้เป็นหมายเลขแปดสองร้อย หมายเลขแปดสองร้อยพี่นะครับยังยังไม่พอนะครับมีต่อให้อีก นี่พี่ดูเนื้อองค์นี้เนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อนี้นะครับนะเขาเรียกว่าอะไรนะครึ่งซีกใช่ไหมณหัวเข่าใช่ไหมนะครับนะหลวงปู่เอี่ยมนะครับเออหลวงปู่เอี่ยมอันนี้น่าจะออกวัดโคนอนไหมสามร้อยพี่นะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้ว ปู่เอี่ยมออกวัดโคนอนนะครับหลวงปู่เอี่ยมออกวัดโคนอนนะครับเนี่ยดูดูการกดเนี่ย สามร้อยนะครับสามร้อยปู่เอี่ยมออกวัดโคนอนนะครับวัดโคนอนแล้วก็เหรียญหลวงพ่อลุ่ง <coughs> นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ นะครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญยอดนิยมนะนะครับสองสี่แปดสี่ สามร้อยพี่นะครับราคานี้นะครับพร้อมเรียมนะนะครับพร้อมเรียมนะ สามร้อยนี่ราคาพร้อมเรียมนะพี่นะครับไม่ได้เวอร์วังอลังการเลยพี่นะครับราคาแบบว่าปิดได้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็ นะครับแล้วก็องค์ไหนอ่ะเออแล้วก็องค์ไหนอ่ะนะครับองค์นี้ไหมองค์ใหญ่ก่อนเออเอาองค์ใหญ่ก่อนอันนี้เป็นพุทธโคดมนะครับหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะพุทธโคดมเนี่ยเห็นไหมเขียนชัดเจนนะนะพุทธโคดมอันนี้เหมือนเขาลงแรกนะครับเคลือบแรกไว้ไหมเนี่ย เนี่ยแห้งๆเป็นออกสีส้มๆอ่อนๆนะครับแห้งๆออกสีส้มๆอ่อนๆนะครับแฝงไปด้วยพุทธคุณนะพี่สามร้อยนะครับสามร้อยบาทพี่เอาไว้ใช้พุทธคุณเนี่ยพี่แขวนพร้อมใช้พร้อมแขวนพร้อมใช้ครับพี่นะครับนะด้านหลังมีตัวหนังสือ นะครับเออด้านหลังมีตัวหนังสือครับพี่นะครับองค์นี้ก็ปีศูนย์ห้านะครับปีศูนย์ห้าครับพี่ อ่ะแบ่งปันกันไปนะครับแบ่งปันกันไปพี่ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเออเขาเรียกว่าอะไรนะเหรียญพระเจ้าอยู่หัวเนาะใช่ไหมเนี่ยมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับอันนี้เหรียญรัชกาลที่ห้านะครับนะเอ่อที่ระลึกในงานเสด็จพระราชดำเนินนะครับนะประพาสยุโรปนะครับเหรียญประพาสยุโรปพี่นะครับรัตนโกสินทร์หนึ่งหนึ่งหกเอาไปสองร้อยนะครับสองร้อยนะครับเบาๆอ่าเบาๆรีลาเม็ดขนุนเนื้อดำดำแบบว่าดูเนี่ยดำเก่าดำคลาสสิกนะครับแบบว่าดำเก่าและดำคลาสสิกนะครับไม่ได้ดำแบบธรรมดานะครับดำแบบเฉยๆดำปิดปีแบบนั้นไม่ใช่นะครับเออแบบนั้นก็ไม่ใช่ดูเนื้อ นี่ดูด้านหลังเนี่ยนะครับร่องรอยในการกดลายนิ้วมือนะครับในการกดพิมพ์พระอย่างชัดเจนนะครับร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์พระอย่างชัดเจนองค์นี้นะเอาสามร้อยนะครับเม็ดขนุนอ่าเม็ดขนุนเอาสามร้อยวันนี้ผมบอกเลยว่าตัวเลือกพี่ๆเยอะมากนะครับผมจัดให้แบบว่าหมดแม็กเลยนะครับจัดให้แบบหมดแม็กเลยพี่ดูนี่นะครับอันนี้เป็นครูบาศรีวิชัยนะครับเหรียญครูบาศรีวิชัยครับพี่สองสี่แปดสอง สองสี่แปดสองนะครับหลังก็คือว่าหลังยันเนาะพี่น้องนะครับชัดเจนครับพี่พระแห้งพระเก่าอยู่แล้วเอาไปสามร้อยนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับเหรียญครูบาศรีวิชัยสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะพระปิตาองค์เล็กนะพี่นะนะครับหลวงพ่อทับวัดทองนะครับเออหลวงพ่อทับครับพี่ นะครับดูยันเนี่ยเป็นเส้นเส้นเส้นเลยเนี่ย พิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กน่าเก็บนะครับผมบอกเลยว่าพิมพ์เล็กน่าเก็บเอาสี่ร้อยนะพ่อทับวัดทองพี่ไม่ค่อยได้เจอหน้านี้เลี่ยมเดิมด้วยเนี่ยเอาสี่ร้อยนะครับราคาสี่ร้อยนะครับไม่มีอีกแล้วเออราคานี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะพี่จ๋านะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะนะครับด้านนี้ดูนี่นะครับสองสี่หกสามนะครับเหรียญสองสี่หกสามอือหือนี่ดูนี่เอาสามร้อยนะครับเอาสามร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญสองสี่หกสามนะสามร้อยนะครับไม่มีอีกแล้วอันนี้เป็นราคาแบ่งนะครับราคาแบ่งปันแล้วก็อีกหนึ่งองค์ องค์นี้นะครับนะดูเนื้อเนี่ยดูคราบเออพี่ดูเนื้อดูคราบความเก่า นะครับพี่ดูเนื้อและดูคราบความเก่าดิ เนี่ยครับด้านหลังครับพี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อมีเม็ดมีเม็ดข้าวสารอยู่หนึ่งเม็ดนะครับอันนี้มันเป็นรอยปีรอยแยะนะเห็นไหมนี่คือรอยปีรอยแยะรอยลั่นของเนื้อพระด้านหน้าไม่มีซ่อมนะดูซะก่อนเออดูซะก่อนด้านหน้าไม่มีซ่อมไม่มีร้าวนะนะครับมาแบบนี้เลยพี่พร้อมแขวนพร้อมใช้เอาสามร้อยนะครับสมเด็จหลวงปู่ทิมนะครับสมเด็จหลวงปู่ทิมเอาสามร้อยบาท ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับนี่ตาเบ้นชัดๆเห็นไหมขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับโอ้โหเนื้ออย่างนี้นะครับนะไม่ไม่ควรพลาดนะครับเออเนื้อแบบนี้นะพี่นะนะไม่ควรพลาดดีดูเนื้อเขาดิ อันนี้เป็นไข่ผ่าซีกนะครับเป็นไข่ผ่าซีกเอาเท่าไหร่เดียไข่ผ่าซีกกับพี่นะครับเอาไปสามร้อยเออสามร้อยบาทจ้ะพี่นะครับขุนแผนไข่ผ่าซีกสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นพี่สวยนะครับสวยด้วยพิมพ์สวยด้วยเขาเรียกนะความคมนะครับเอาไปสามร้อยนะครับเอาไปสามร้อยบาทแล้วก็รูปหล่อองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับนะเป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงิน นะบางคานนี่ดู ธรรมชาตินะครับธรรมชาติร่องรอยการหล่อนะครับเออธรรมชาติร่องรอยการหล่อก้นนะครับรอยเดือดเอาสามร้อยพิมพ์ขี้ตาสามร้อยบาทนะครับพิมพ์ขี้ตาสามร้อยแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับอยู่ในกรอบเออพระนางพญาพิมพ์ใหญ่อยู่ในกรอบ แล้วกรอบเก่ากรอบเดิมนะครับเออกรอบเก่ากรอบเขาเดิมอยู่แล้วพี่ดูเนื้อเนี่ย นางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับออกที่ไหนอะพี่นะครับโอ้โหหลายที่นครไทยก็มีนะครับหลายกูนะครับหลายกูหลายที่หาที่เอาได้เลยพี่นะครับแต่พระได้เดิมเนี่ยเห็นไหมเนื้อแห้งพิมพ์สวยฟอร์มสวยสามร้อยนะครับสามร้อยบาทองค์นี้นะครับหลวงพ่อพรหม นะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่นะครับด้วยเนื้อโลหะความเก่านะครับด้วยเนื้อโลหะและความเก่าครับพี่เอาสามร้อยนะครับหลวงพ่อพรหมนะพี่นะครับก้นระฆังนะครับหลวงพ่อพรหมครับพี่ก้นระฆังนี่คือคราบเหือคราบใครคราบเขียวๆที่พี่นะที่จับติดอยู่ในเนื้อพระโอ้ยไม่ได้เจอบ่อยๆสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้นะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ อ่ะดูความสวยแล้วกันเนี่ย เห็นไหมดูความสวยแล้วอันนี้พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูซะก่อนเนี่ยค่อยๆไล่ให้ดูเนื้อนะครับราคาที่ผมจะว่าต่อไปนี้นะครับเชื่อได้ว่าไม่มีอีกแล้วและไม่มีแน่นอนเนี่ยดูเนื้อเนี่ย นี่ดูก้อนมวลสารเนี่ย ดูเนื้อและดูก้อนมวลสารเกตทะลุเออเขาเรียกอะไรพิมพ์เกตทะลุซุ้ม นี่ดูเนี่ยเนี่ยครับพี่ดูนี้โอ้โหไง เนี่ยเป็นไงรอยย่นรอยเหี่ยวรอยคราบความเก่าต่างๆด้านหลังก็พี่กระดานแบบบางๆด้านหลังกระดานแบบบางๆแบบริ้วๆเนี่ยนะครับเห็นไหม โอ้ไม่มีอีกแล้วนะครับนี่กระดานบางๆผิวๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วพี่นะครับใครพลาดแล้วพลาดเลยนะพี่นะองค์นี้ขอราคานิดนึงนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าองค์นี้ผมขอราคานิดนึงพี่นะครับราคานี้ผมบอกเลยว่าสมน้ำสมเนื้อแน่นอนพี่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังพี่นะครับขอเจ็ดร้อยบาทเนี่ยดูพิมพ์ดูทรงได้นะครับดูก่อนได้นะพี่นะนะพิจารณากันก่อนได้เลยนะครับไม่มีแล้วพี่ใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นหมายเลขแปดอ่าหมายเลขแปดนะครับขออนุญาตเขียนราคานะพี่นะนะครับหมายเลขแปด เจ็ดร้อยบาทนะครับหูยไม่มีแล้วพี่ต้องวิ่งอ่ะองค์นี้นะครับสวยจริงนะครับสวยจริงนะครับเอามาแบ่งปันให้แล้วก็องค์สุดท้ายและท้ายสุด อันนี้เป็นเป็นแผ่นเลยพี่นะกุกัลยาไหมเนี่ยดูเนี่ยอันนี้ผมได้จากเดิมๆเลยพี่แล้วดูเนี่ยนะครับติดทองทุกองค์ติดทองทุกองค์แล้วดูความเก่าเนี่ยเนี่ยแล้วดูไม่สังเกตจากเนื้อต้องดูจากเนื้อก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจพี่เราต้องดูจากเนื้อพระก่อนนี่น่าพิมพ์ปกโพนะดูเนี่ย ว่าเก่าว่าแห้งจริงไหมนะครับเนี่ยค่อยๆไล่เห็นไหมถ้าเนื้อเมือกเมือกเนื้อใหม่ๆที่ทำขึ้นมาใหม่พี่มันจะคนละแบบกันนี่ดูทองก็ได้นะสังเกตจากรักดำทองที่แปะไว้ แล้วสังเกตจากเนื้อ เนี่ยผมจะค่อยๆไล่ดูพี่นะค่อยๆไล่ดูทีละองค์นะครับอันนี้พิมพ์เส้นเส้นได้เนาะหรือเป็นพิมพ์อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ดูพี่นะเพราะพระมันเดิมจริงมาเดิมจริงดูดิเป็นชั้นเป็นเป็นกรุเป็นชั้นเลยนะครับเป็นกรุเป็นชั้นแล้วดูภาพกรุที่ประสานอยู่เห็นไหมแห้งเก่าเห็นไหมเป็นฟองเป็นผดขึ้นมาเลยดูดิ เนี่ยดูคราบตรงนี้ที่ประสานเนี่ยระหว่างช่องเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้ชี้ดูนะพี่นะนะว่าเก่าจริงว่าเดิมจริงพระไม่ได้มามั่วนิ่มพี่นะครับนี่คือเก่านี่คือเดิมจริงเนี่ยดูอีกด้านเนี่ย นี่นะครับได้ไปยังไงก็คุ้มพี่นะครับองค์นี้นะเอาแบบไม่ต้องข้ามพันนะเอาเก้าร้อยบาทขอราคาเดียวพี่ใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้พี่ขอเก้าร้อยบาทนะครับอันนี้ห้าองค์อันนี้สี่องค์เป็นเก้าองค์นะพี่นะตกองค์ละร้อยเองนะครับตกองค์ละร้อยเองพี่นะครับไม่มีอีกแล้วนะพี่นะนะครับชิ้นนี้นะเก้าร้อยบาท นะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ